สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ความคืบหน้ากรณีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี แต่งตั้งนายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ล่าสุดมีรายงานว่านายวิษณุจะเข้ามารายงานตัวในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ เวลา 11 นาฬิกากับนางณัฐจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้มีรายงานด้วยว่านายกรัฐมนตรีต้องการให้นายวิษณุเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงกรณีที่อัยการสูงสุด สั่งฟ้องนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในคดีความผิดตามมาตรา 112 จะมีผลต่อการพักโทษหรือไม่ว่าไม่มีผล เพราะถือว่านายทักษิณยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนการเดินสายลงพื้นที่ต่างจังหวัดระหว่างการพักโทษจนติดโควิดนั้น เท่าที่ทราบนายทักษิณยังไม่ได้ทำผิดเงื่อนไข ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่อยู่ในพื้นที่ตามที่กำหนดบ่อยเกินไปนั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าอาจจะไปน้อยกว่าคนอื่นด้วยซ้ำกรมราชทัณฑ์ชี้แจงปล่อยตัวนางสาวทันตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนายณัฐนันท์ชัยมหาบุตรหรือแฟรงค์ หลังได้รับรายงานว่าศาลอาญาอนุญาตให้ประกันตัว โดยทัณฑสถานหญิงกลางได้ดำเนินการนำตัวนางสาวทานตะวันไปติดกำไล EM ที่ศาลอาญา และนำกลับมาปล่อยตัวจากนั้นในช่วงเย็นของวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 สถานีตำรวจนครบาลพระราชวังได้มาอายัดตัวนางสาวทานตะวัน ในกรณีสนับสนุนการพ่นสีกำแพงวัดพระแก้ว และต่อมาได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน